สวัสดีครับ พบกับสุทัย Channel นะครับเหมือนเดิมวันนี้มาที่ วัดลาดบัวขาวนะครับ <laughs> นะครับอุดหนุนแม่ค้านะครับ มะพร้าวปั่นนะครับ ที่ท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้มะพร้าวปั่น นมมีหลายอย่างเลยนะครับขาย นะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากแม่ค้าด้วยนะให้กินฟรีด้วยหนึ่งแก้ว <laughs> ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ วันนี้เราได้เดินทางมาเที่ยวมาชมนะครับว่า ได้มีงานนะครับที่วัด นะครับวัดลาดบัวขาว นะครับ วัดราชวัดราชนะครับแถวแถวคู่ขนาน นะครับเขตสะพานสูงนั่นเองนะครับดี ดูนะครับของนะครับขายเยอะแยะเลยทีเดียวครับมะพร้าวปั่นสดๆเลยนะครับแล้วก็ ลำไยนะครับนี่เลยลำไย น้ำลำไยนะครับลำไยมีป้าชอนอยู่ นะอุดหนุนแม่ค้าไม่ขายกำลังทำอยู่นะตอนนี้นะครับก็มาชมบรรยากาศกันใน นะครับแม่ค้าไม่ขายที่นี่นะครับน่ารักมากเลยนะครับแม่ค้าทุกคนทุกท่าน เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหลายๆสถานที่ที่ผมได้ เดินไปซื้อของไปอุดหนุนนะครับแล้วก็ไปได้ อ่าเราก็ได้ไปกราบไหว้พระด้วยในวันนี้นะครับทำ ไหว้พระทำเขาเรียกอะไรลงศพด้วยนะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับแก่ เราด้วยนะก็ได้มีโอกาส นะครับถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆกับแม่ค้าแม่ขายแถวนั้นเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามนะครับสุทัย Channel ด้วยนะครับฝากติดตามไว้ นะครับมีรูปดีๆรูปสวยๆนะครับบางทีถ้าเขาให้ถ่ายเราก็ถ่ายแล้วก็ ส่งรูปให้เจ้าของได้เลยนะครับ <laughs> นะครับเรายินดีนะครับโปรโมทช่องโปรโมทสถานที่ ขายของของท่านด้วยนะครับในโอกาสนี้นะครับ นะก็ถือว่าโอกาส ถือโอกาสโปรโมทนี่เลยเป็นภาพถ่ายนะครับเราสามารถ ให้มันเป็นนิ่งๆนะครับแล้วก็สไลด์ขึ้น สไลด์ลงสไลด์ข้างอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็สามารถทำได้เลยดู นะครับดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันกับสุทัย Channel นะครับ ในการทำเอาภาพนิ่งมาเป็นสไลด์อย่างนี้ก็ ทำให้เราไม่ไม่เบื่อนะไม่ไม่เบื่อนะครับทำ ดูแล้วน่าดูนะยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับสุทัย Channel กด subscribe นะกดติดตามกันด้วยฝาก ติดตามนะครับ เพื่อนๆบอกกันทราบกันต่อด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ